วุ้นเส้นพาส่องบ้านหลังใหม่เมย์พิชญ์นาฏสวยอลังการน่าอยู่มาก แม้ว่าสองสาวอย่างเมย์พิชญ์นาฏกับคุณแม่ลูกหนึ่งแป้งอรจิรา จะแต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว รวมถึงอีกหนึ่งสาววุ้นเส้นวิริฒิพา ที่เตรียมลั่นระฆังวิวาห์ในปีนี้เช่นกัน แต่สามสาวก็ยังมีเวลานัดมารวมแก๊งกันอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดที่สามสาววุ้นเส้นเมย์แป้งมารวมตัวเป่าเค้กย้อนหลังวันเกิดให้กับวุ้นเส้น และสามสาวก็ได้โพสต์โมเมนต์นี้ลงอินสตาแกรมซึ่งเป็นการนัดกันที่บ้านหลังใหม่ของสาวเมย์ที่วุ้นเส้น ยังเอ่ยปากชมเลยว่าบ้านสวยมาก น่าอยู่มากกับแคปชั่นว่า Congratulation บ้านใหม่คุณเมย์สวยมาก น่าอยู่มาก เดี๋ยวจะลากแป้งมาบ่อยๆ Thank you for the cake too แค่เห็นรูปไม่กี่รูปก็เห็นเลยว่าบ้านสวยจริงๆ บ้านหลังใหม่ของเมย์พิชญ์นาฏแต่งโทนสีขาวดูสบายตา อยากจะเห็นเต็มๆแล้วว่าบ้านหลังนี้จะอลังการแค่ไหน ขอขอบคุณภาพเมย์พิชญ์นาฏวุ้นเส้นวิริฒิพา แป้งอรจิรา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ